Con los terroristas.
And do the Harlem.
เฮ้ย ไอโอมจะตาย เนี่ยมึงมึงไม่ทำตามที่กูบอกอ่ะ มึงกด control กันด้วยดี
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
อ่านี่นะครับ clan ของผมนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมอ่า clan PRD`TH ยินดีต้อนรับครับผม
อ่าอย่าลืม อย่าอย่าลืมกดไลค์คลิปให้ผมด้วยนะครับ แล้วแล้วก็เอออย่าอย่าอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เออจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะครับ